ขับรถอะไรกันน่ะ ทำไมต้องแจ๊ส GK อยากรู้ไหม
อยากรู้
ตามมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะตัวนี้เป็น Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า S ปีไหนกูจำไม่ได้
ปีสิบหก
เออ ปี สองพันสิบหก <laughs> อ้าว ดูทำไมต้องแจ๊ส GK
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ขับรถอะไรกันน่ะ ทำไมต้องแจ๊ส GK
เออ
นี่แผ่นเพจอยู่ครบ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบห้า โอ้ยโหลดเตี้ยเล็กน้อย แม็กใหม่ยางใหม่ สามแสนกว่าบาท นะผ่อนเพียงแค่ หกพัน
ถูกมาก
ถูกไหม
ถูกครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมคันนี้ถึงขายถูกรู้ไหม
อยากรู้
รถชนหน้าชนหลัง นะ เต็มระบบ
โอ้
ชนหน้าชนหลังเต็มระบบ
โอ้สามแสนกับแพงอยู่นะพี่
ชนนะ เอาดู
โอ้ยสิเอาอยู่บ่ข่อย
ชลบุรี
ชลบุรี
<laughs> ชนหน้าชนหลัง
โอ้
กูพูดผิดไหม
ไม่ผิดครับพี่
ทำไมชนหน้าชนหลัง
อ่าชลบุรี
เออ ชนมีป้าย
อ่า
ป้ายสองป้ายพอดี
ไปชนหน้าชนหลัง
ป้ายหน้าป้ายหลัง
ดีนะมันไม่ชนซ้ายชนขวาด้วย
<laughs> เอาดูเลย นะ
ดูเลยไม่ได้ดูรถนะพี่
ดูรถ ดูรถไปเรื่อยๆ
เออโอเค โอเค
นะดากเดิมน็อตไม่แกะ คู่มือบล็อกแม่แรงยางอะไรมีครบ แต่ตอนนี้เห็นแต่ยางอะไร
คู่มือไปไหนพี่
จักอยู่ในเกะ
เออ
แม่แรงอยู่ใต้เบาะ
เออ
โอเคไหม
โอเค
ท่อซิ่งไทเทเนียมทั้งเส้นอีก โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสองถุง สวยไหม
สวยครับ
เกียร์ออโต้ ท่อนี่บุ้นบุ้นบุ้น
เป็นไรพี่
เสียงเพาะเสียงเพาะ
โอ้
โชว์หน่อยดิ โอ้โห
อุ้ยโอ้ย
เบิ้ลตัดอีก
ใจหายเลยไอ้
ตัดอีก
ชัดอีก
โอ้ กูจะบ้าตาย ไม้แปดหมื่นโล
ครับ
โอ้ เอาไปผ่อนเดือนละหกพัน
โอเคครับ
รถชนหน้าชนหลัง
ชลบุรี
อ่า มาดูของเครื่องหน่อย
มีเขียวไหมพี่
ไม่เฉียวชนเขาเต็มๆเลย
ชนอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ร่องแก้มเดิม ฝากระโปรงเดิมหัวน็อตไม่ขยับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า คานหน้าเดิมหมดทุกอย่าง
อืม
ขับรถอะไรกัน ทำไมต้องแจ๊ส GK
ทำไมครับพี่
ถามพี่น้องที่ขับแจ๊ส GK ดู
อืม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะกูไม่ได้ขับ Honda Jazz GK
โอ้
ถามว่าทำไม ทำไมต้องขับ Honda Jazz GK ถามไอ้เสียมใช่ไหม
ครับ
ขับทุกคัน
ขับทุกคัน
เออ
อืม
ไอ้เสียมขับทุกคัน
ขับไปไหนพี่
ขับมาจอดนี่แหละขับมาจอดแล้วก็รีวิวขายนี่แหละ เออ นะ
โอเคครับ
เออมึงต้องถามคนใช้จริงนุ่น
เออ
เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยเสียมรู้ไม่จริงได้ขับจริงหรือเปล่า
อืม
นี่ถามคนที่ขับจริงๆอ่ะเอาคอมเมนต์เข้ามาทำไมต้องแจ๊ส
อืม
GK
อืม
ทำไมต้องขับ Honda Jazz GK ด้วยนะ หกพัน ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ตะเวนตะเวนออกตะเวนตกได้ปั๊บนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงนะนะชาวดุงชาวดอยชาวเขาชาวกะเลียงกะเลียงมาหาไอ้เสมเลยเสมจัดให้โอเคบ่
โอเคครับ
นะเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานนะพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีเหาะหน้าบ้านแจ๋ว